ท่านอาจารย์มั่นท่าน พูดท่านพูดเสมอ เวลาเทศไปสัมผัสหรือพูดไปสัมผัส ท่านจะนำออกมาพูดเสมอ บางที่เขียนไว้ไหม อะไร ในมุตโตไทยก็ดูเหมือนมี แต่ท่าน ท่านไม่แยก ท่านพูด รวมๆเอาไว้ นี่เวลาเราเขียนเราถึงแยกออก คือผู้เขียนนั้นไม่ไม่แยกเช่นมุตโตไทยก็ไม่แยก ท่านพูดบางครั้งท่านก็ไม่แยก แต่ก็ทราบได้ พอยกต้นขึ้นมาแล้วกิ่งก้านก็มาด้วยกัน ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้า ตามธรรมชาติ แล้วเป็นของบริสุทธิ์ แต่เมื่ออาศัยมา สิงสถิตอยู่ในปุถุชนก็กลายเป็นธรรมะปลอมนะ เมื่อ สิงสถิตอยู่ในพระอริยบุคคล จึงเป็นธรรมจริง ธรรมะแท้ นี่ท่านพูดรวมๆมาไว้ คำว่าอริยบุคคลมีหลายชั้นพระโสดา ก็เป็นพระอริยบุคคล ขั้นต้น สกิทานาคาอร อรหัต เป็นสี่ เมื่อแยก แล้วก็ พระโสดา ผู้บรรลุพระโสดาบัน ธรรมะในขั้นพระโสดาบันก็เป็นธรรมะจริงธรรมะบริสุทธิ์ สำหรับพระโสดาแต่สกิทาคาอนาคา อรหันต์ ในธรรมขั้นเหล่านี้ พระโสดายังต้องปลอมแม้จะจดจำได้ รู้แนวทางที่ปฏิบัติ อยู่ก็ตามก็ยังปลอมอยู่ทั้งรู้รู้ พระสกิทา ก็ยังปลอมอยู่ในขั้น อนาคาอรหันต์ พระอนาคายังปลอมอยู่ในขั้น อรหัตธรรม จนกว่าว่าถึง บรรลุถึงขั้นอรหัตภูมิแล้ว นั่นแหละ ธรรมสมบูรณ์เป็นส่วนภายในจิตใจไม่มีปลอมเลย บางรายก็ค้าน ว่าธรรมของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นของจริง เป็นของบริสุทธิ์อยู่ที่ไหนต้องบริสุทธิ์เช่นเดียวกับทองคำแม้จะตกลงในตมในโคลนก็ต้องเป็นทองคำจะไปตกในโคลนไปไม่ได้ ถ้าไม่ได้บอก อย่างทองคำก็ ก็ต้องเป็นทองคำแต่ว่าเราจะปฏิเสธได้อย่างไรว่าไม่มีตมมีโคลนติดเปื้อนทองคำนั้นนะ ทองคำที่ไม่ได้ตกใน ตมในโคลนกับทองคำที่ตกในตมในโคลนมันต่างกันหรือไม่มันต่างกันนะ อันหนึ่งทองคำที่บริสุทธิ์ล้วนๆอันหนึ่งทองคำที่เจือไปด้วยตมด้วยโคลนเราจะว่ามันบริสุทธิ์ได้อย่างไรนั่นถ้าเราจะแยกออกมาพูด ประการที่สองก็เช่นเดียวกับอาหารของเราที่ควรจากการรับทานแล้ว หยิบยกขึ้นมาจากภาชนะกำลังจะรับทานจะพลัดตกจากมือลงไป ถูกสิ่งสกปรกไปเสีย อาหารน่าจะควรจากการรับทานก็ไม่ควรเพราะมันเปื้อนสกปรกไปหมดแล้วนั่น หรือภาชนะที่เปื้อน อาหารจะสะอาดเพียงไรก็ตามเมื่อเข้ามาสู่ภาชนะที่เปื้อนแล้วอาหารนั้น สิ่งนั้นต้องเปื้อนไปตามแล้วมันบริสุทธิ์ได้อย่างไร เมื่อมันเจือด้วยของเปื้อนอยู่เช่นนั้นของสกปรกอยู่เช่นนั้นนี่ ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน ภาชนะก็หมายถึงใจ มีใจเท่านั้นเป็นคู่ควรจะทำทีนี้ใจยังมีความสกปรกมากน้อยเพียงไรธรรมที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็ต้องมีความสกปรกไปด้วย ท่านเรียกว่าปลอมหมายถึงไม่บริสุทธิ์แท้ ทีนี้แยกจากนั้นมา เช่นมาดูในคัมภีร์ใบใบลาน ตามตำรับตำราก็เป็นธรรม แต่เราไปเรียนมาจากนั้นมาจดมาจำหัวใจของเราทั้งหมดเต็มไปด้วยกิเลส ธรรมที่เข้ามาสู่จิตใจของเราก็กลายเป็นธรรมจดธรรมจำไปเสียไม่ใช่ธรรมจริง นั่น หากว่าเป็นธรรมจริงแล้วต่างคนต่างเรียนมาได้ด้วยกันทำไมกิเลสจริงไม่หมดจากหัวใจ เต็มใจอยู่ทั้งๆที่เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งถึงนิพพาน แต่ใจก็ยังไม่พ้นจากความมีกิเลสอยู่เต็มตัวนี่มันปลอมอย่างนี้เอง หากว่าเราได้นำธรรมะของพระพุทธเจ้าทั้งด้านปริยัติและด้านปฏิบัติ ออก แสดงด้วยการประพฤติปฏิบัติตามที่ท่านสอนไว้โดยถูกต้องแล้ว ธรรมะจะจริงไปตั้งแต่ความจดจำเพราะจดจำเพื่อจะ เป็นแบบแปลนแผนผังจริงๆ ให้จดจำสักแต่ว่าจดจำแล้วไม่ทำตามแบบแปลนแผนผังเช่นเดียวกับบ้านของเราจะมีกี่แปลนก็ตามมันไม่สำเร็จ เป็นบ้านเป็นเรือนขึ้นมาได้ก็มีแต่แปลนเท่านั้นกี่ร้อยกี่พันแปลนก็เป็นแต่แปลนเรียกบ้านไม่ได้ จนกว่าผู้นั้นจะ ปลูกสร้างบ้านหลังนั้นๆขึ้นมาตามแปลนนั้นๆให้สมบูรณ์แบบตามแปลนแล้วจึงจะเรียกว่าบ้านนั้น สมบูรณ์ได้ การจดจำเพื่อจะประพฤติปฏิบัติ เป็นอีกอย่างการจดจำเฉยๆเป็นอีกอย่าง แต่ยังไงก็ไม่พ้นจากการปฏิบัติ ต้องได้ปฏิบัติ การเมื่อปฏิบัติแล้วปฏิเวทะคือความรู้แจ้งแทงตลอด ไม่ต้องสงสัยก็ต้องเป็นไปโดยลำดับตามตามความสามารถแห่งการปฏิบัติ หากว่า ชาวพุทธเรา ได้หยิบยก ปริยัติและปฏิบัติขึ้นเป็นความจำเป็นเป็นความสำคัญภายในตัว สมกับศาสนาเป็นของสำคัญแล้ว ศาสนาหรือบุคคลจะเป็นผู้เด่นด้วยคุณธรรม เด่นด้วยความประพฤติเด่นด้วยความรู้ความเห็นที่เป็นไปเพื่อความสงบร่มเย็นแก่ตนและส่วนรวมมากมายก่ายกองทีเดียว ทีนี้ศาสนาก็สักแต่ว่า จำได้มีในคัมภีร์ใบละใบลานเฉยๆตัวคนก็ไปอีกแบบหนึ่งการความจดจำก็เป็นอีกแบบหนึ่งภาคปฏิบัติก็เป็นอีกแบบหนึ่งมันเข้ากันไม่ได้ทะเลาะกันทั้งวันทั้งคืน ภายในบุคคลคนเดียวนั้นทีนี้ก็ทำให้เป็นการแสลงแทงตาแทงใจของคนอื่นสะดุดใจคนอื่นเสมอว่าทำไมพระพุทธเรา มาถือพุทธศาสนาแล้วทำไมจึงกลับเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นมันถูกเรื่องของเขาที่เขาตำหนิเราหา ที่ค้านเขาไม่ได้ส่วนไหนที่ผิดเราต้องยอมรับว่าผิด หากแนะนำ การปฏิบัติออกเป็นคู่เคียงกับปริยัติ แล้วผลจะพึงปรากฏสิ่งใดที่ปรากฏขึ้นด้วยใจ จากการปฏิบัติได้รู้จริงเห็นจริงตามขั้นตามภูมิของตนแล้วจะพูดได้โดยถูกต้องตาม หลักแห่งการปฏิบัติที่ได้รู้ได้เห็นมาชั้นนั้นๆไม่สงสัย และการพูดก็มีความอาจ อาจหาญด้วย เพราะรู้จริงๆเห็นจริงๆ แต่สะทกสะท้านที่ไหนไม่มีทางสะทกสะท้านเพราะไม่ได้ลูบได้คลำไม่ได้ไปยืมเอาของใครมาพูด เอาออกจากสิ่งที่รู้ที่เป็นที่เห็นที่เข้าใจแล้วมาพูดจะผิดไปที่ตรงไหน แล้วจะสะทกสะท้านหาอะไร เพราะต่างคนต่างหาความจริงอยู่แล้วเราก็รู้ความจริงตามกำลังของเราพูดออกตามความสามารถของตน จะมีความสะทกสะท้านที่ไหนไม่มี พระพุทธเจ้า ก็ ไม่เคยทราบว่าพระองค์ไปเรียนเรื่องพระนิพพานมาจากไหน มรรคมีองค์แปด มัชฌิมาปฏิปทาก็ไม่เสียมาจาก ที่ไหน องค์ขุดค้นขึ้นตามกำลังความสามารถของพระองค์จนกระทั่ง ได้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นที่พอพระทัย และนำมาสอนโลกได้ทั้งนั้น ใครจะไปสามารถยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า ทั้งที่ไม่ทรงเรียนมาจากไหน ยังเป็นสัพพัญญูรู้โดยพระองค์เองด้วย ศาสนาถ้าอยากจะให้มีคุณค่า สมกับศาสนาเป็นของมีคุณค่าแล้วคนก็ควรจะทำตัวให้มีคุณค่าขึ้นมาตามหลักศาสนาที่ท่านสอนไว้ ภายในตัวเองก็ได้รับผลรับประโยชน์ไม่ต้องแบกคัมภีร์อยู่เฉยๆให้หนักบ่าแต่ นอกจากนั้น จิตใจก็ยังไม่มีกิเลสตัวไหนที่พอถลอกมัน มันก็ไม่เกิดประโยชน์ และไม่สมชื่อสมนามไม่ สมกับความกับพระประสงค์ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้เพื่อถอดถอนกิเลสอาสวะ ตามหลักธรรม เรากลับมาแบกกิเลสด้วยการจดการจำการเรียนได้มากน้อย มันเลยเข้ากันไม่ได้นี่แหละธรรมกลายเป็นโลกมันเป็นได้อย่างนี้เอง ธรรมเป็นธรรมก็ดังที่ว่า เรียนมาแล้วก็ต้องปฏิบัติ ปฏิบัติตามหลักธรรมแล้วต้องรู้ความจริงเพราะ ในแง่การสอน ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้แล้วนั้นเป็นสวากขาธรรมด้วยกันทั้งหมดไม่มี ทางที่จะผิดและไปเป็น ความผิด นอกจากผู้ปฏิบัติจะเป็นความเห็นผิด โดยลำพังตนเองแล้วปฏิบัติไปนั้นมีทางผิดได้เพราะปีนเกลียวกับความจริงคือธรรมที่พระองค์สอนไว้ ศาสนธรรมของพระพุทธเจ้า หากเป็นรังสินค้าต่างๆนี่ประกาศท้าทายได้เลย ไม่ว่าจะ นำไปสู่ตลาดใด ที่มีวัตถุสิ่งอื่นๆสินค้าอื่นอยู่มากมายก่ายกอง พอนำสินค้าคือศาสนธรรมนี้ออก ไปถึงจุดใดจุดนั้นตลาดล้มไปหมด เพราะคนหาของดีอยู่แล้ว สว่าง ทำไมจะไม่ทราบแม้แต่เด็กยังทราบผู้ใหญ่ทำไมจะไม่ทราบ แต่นี่ไม่ใช่วัตถุที่จะออกประกาศค้าขายหรือแข่งขันกันได้อย่างนั้น นอกจากโดยเหตุโดยผลโดยหลักความจริงที่มีอยู่ และผู้ปฏิบัติจะพึงรู้พึงเห็นโดยลำพังตนเองเท่านั้น และผู้ที่รู้ที่เห็นก็ไม่ใช่เห็นเพื่อจะสั่งสมกิเลสเพื่อจะสั่งสมสมการโอ้อวด การเย่อหยิ่งจองหองขึ้นสำหรับตัวซึ่งเป็นเรื่องของกิเลส ท่านผู้ใดมีความรู้ความเห็นมากมายเพียงไรก็เป็นการถอดถอนกิเลสซึ่งเป็นข้าศึก แก่ตนและผู้อื่นออกได้มากน้อยเพียงนั้นและไหนจะไปเที่ยวโอ้เที่ยวอวด ซึ่งเป็นการส่งเสริมกิเลสขึ้นแล้วก็ไม่สมกับว่าปฏิบัติเพื่อแก้เพื่อถอดถอนกิเลสอีกด้วย ด้วยเหตุนี้เองผู้ปฏิบัติเป็นธรรม รู้มากรู้น้อย เพียงไรท่านจึงเป็นไปด้วยความสงบ ควรจะพูดหนักเบามากน้อยท่านก็พูดไปเสีย ไม่ควรพูดก็ไม่หนัก อยู่ไปแบบ สมณะ คือสงบด้วยเหตุด้วยผล พูดก็พูดด้วยเหตุด้วยผล เนี่ยที่ท่านว่าสมณานันจะดัสนัง เอตมังคารมุตตมัง การเห็นสมณะ ผู้สงบ จากบาป เป็นมงคลอันสูงสุด สมณะตั้งแต่สมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ขึ้นไป สมณะที่หนึ่งพระโสดาที่สองสกิทาคาอนาคาอรหัต เป็นเรียกว่าสมณะเป็นขั้นขั้น ถ้าเราพูดใน เป็นบุคลาธิฐานหมายถึงท่าน ผู้เป็นสมณะตามขั้นภูมิแห่งธรรมนั้นๆเช่นพระโสดา พระสกิทาพระอนาคาพระอรหันต์ก็เป็นมงคลแก่ผู้ได้เห็นได้ยินได้กราบไหว้บูชาท่าน นี่ เป็นขั้นนอก ย้อนเข้ามาภายใน การเห็นสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามภายในจิตใจ ด้วยการพิจารณาสัจธรรม เป็นเครื่องเปิดเผย มรรคผลนี้ขึ้นมานั่นเป็นมงคลอันสูงสุดยิ่งแน่ เริ่มเข้ามา ให้เป็นประโยชน์สำหรับตัวเรา ดังนั้นเราก็จะคอยมองหาตั้งแต่สมณะภายนอก สมณะองค์ไหนท่านเป็นพระโสดาองค์ไหนท่านเป็นพระกิทาองค์ไหนท่านเป็นพระอนาคา องค์ไหนท่านเป็นพระอรหันต์องค์ไหนท่านก็มีมีเบอร์เหมือนเบอร์ในร้อยในพันจะไปรู้ท่านได้ยังไงนี่ ถ้าท่านเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคาจริงจะไม่มีทางพลาดท่านได้ ด้วยอากัปกิริยาที่ท่านจะมาแสดงถ้าท่านจะมาแสดงออกท่าออกทางดังที่โลกสกปรกทำกันอยู่นี้ ท่านไม่ทำท่านทำไม่ลง ไม่ใช่วิสัยที่ท่านผู้สะอาด ผู้มุ่งต่ออัตธรรมผู้เป็นอัตเป็นธรรมแล้วจะทำได้อย่างนั้น การที่จะ หาสมณะอย่างนี้มากราบมาไหว้ มันไกลไป มันอยู่ห่างเหิน ไม่ทราบจะได้พบปะท่านเมื่อไหร่ โอวาทอันใดท่านสอนบุคคลลงเพื่อให้บรรลุถึงสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามนำโอวาทนั้นเข้ามา ปฏิบัติต่อตนของเราเพื่อให้สำเร็จเป็นสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ขึ้นมาภายในจิตใจของเรานี้เป็นความเหมาะสมอย่างยิ่ง เรียกว่า จับถูกตัวเลย ไม่ต้องไปตามร่องตามรอยหรือไปคุบเงาที่ไหนให้เสียเวลาเวลา อ้าวเราพบครูบาอาจารย์ผู้ท่านเป็นอรรถเป็นธรรม ผู้มีกายวาจาใจอันสงบที่ท่านเป็นสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามก็เป็นการดีเมื่อพบแล้วเราอย่าให้พลาดจากสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามซึ่งจะเกิดขึ้นได้ภายในจิตใจของเราด้วยการปฏิบัติของเรา ที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงผูกขาดจะพึงได้รับผลโดยทั่วถึงการเมื่อเหตุสมบูรณ์แล้ว ใจจึงจะน้อมเข้ามาหาเรา โสตะก็แปลว่ากระแส กระแสพระนิพพานพาดพิงถึง เราก็จะไปคาดกันหมดแล้วกระแสพระโสดาเป็นยังไงกระแสกว้างแคบ ลึกตื้นอย่างละเอียดขนาดไหนจะคาดกันนั้นเนี่ยเป็นโลกไปอีก โสตะแปลว่ากระแสพูดถึงกระแส พาดพิงขอให้มีความร่มเย็นภายในจิตใจเถอะจะกระแสไม่กระแสก็ตามจิตดวงนี้เองจะ เป็นพระนิพพานไม่ใช่อะไรจะเป็นพระนิพพานบ้านเป็นบ้านเรือนเป็นเรือนดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟดินฟ้าอากาศเป็น แต่ละชิ้นอันของเขาไม่สามารถที่จะมาปรับปรุงให้เป็นพระนิพพานได้เลย จะปรับปรุงให้เป็นพระโสดาก็ไม่ได้พระสกิทาคาก็ไม่ได้พระอนาคาก็ไม่ได้พระอรหันต์ก็ไม่ได้แล้วจะปรับปรุงให้เป็นพระนิพพานได้อย่างไร นอกจากจิตดวงเดียวเท่านี้เป็นผู้สามารถที่จะเป็นไปได้ ด้วยการประพฤติปฏิบัติกำจัดสิ่งที่ ปกปิดกำบัง มืดมิดปิดตาอยู่ภายในจิตใจนี้ ออก ได้ไปโดยลำดับความสงบมาเอง ที่ไม่สงบก็เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นผู้ก่อกวนเป็นผู้ยุแย่ ให้วุ่นวายอยู่ทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอน หาแต่เรื่องวุ่นวายตัวเองก็คือเรื่องของกิเลสจะให้คนสงบได้อย่างไรเรื่องของกิเลสจึงไม่ใช่ของดีแต่ไหนแต่ไรมา สมแล้วที่พระพุทธเจ้าทรงตำหนิตลอดมา สัตว์ทั้งหลายไม่เป็นอย่างนั้น ถือเป็นของดี นี้ก็ต้องได้บ่นกันอื้อไปหมดมันดีทั้งได้บ่นกัน การที่จะได้บ่นกันมานี่ก็เพราะเรื่องของกิเลสพาให้ได้ เกิดทุกข์เกิดความลำบากให้ได้บ่น เราจึงสร้างสมณธรรมขึ้นที่นี่สมณะแปลว่าความสงบ เมื่อสงบแล้วก็จะค่อยกลายเป็นสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ขึ้นไปโดยลำดับภายในจิตใจของเรา การปฏิบัติ เพื่อบรรลุสมณะทั้งสี่นี้ ปฏิบัติอย่างไรในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรท่านแสดงไว้ เป็นรวมๆไม่ค่อยละเอียดละอออะไรมากนัก ทุกขังอริยสัจจัง สัจธรรมอันหนึ่งท่านว่างั้น ชาติปิทุกขาชราปิทุกขาม รณัมปิทุกขังโสกะเปเททุกขโรมนัสสุปายาตเรื่อยว่าไป นี่เป็นเรื่องของความทุกข์ ทุกข์นี้ที่แสดงตัวมานี้มีสาเหตุเป็นมาจากอะไร ก็เป็นมาจากความเกิดเกิดเป็นต้นเหตุที่ให้เกิดความทุกข์อย่างนี้ตัวเกิดจริงๆเป็นต้นเหตุมาจากอวิชชาปัจจยาสังขารนั่น แล้วอะไร ที่ทำให้เกิดก็ไม่ใช่อวิชชาปัจจยาสังขาราแต่เป็นเพราะอะไรท่านขึ้นตรงนั้นเลย ถ้าอาจารย์มั่นท่านแยกอย่างนี้อีกน่าฟังมาก ถ้าว่าฐิติอุภูตังอวิชชาปัจจยาสังขารานั่นอวิชชามันไม่มีที่ที่อยู่ที่อาศัยไม่มีที่เกิดมันเกิดได้อย่างไรมันอยู่ได้อย่างไร ก็ต้องอาศัยฐีติภูตังคือธรรมชาติที่เป็นเป็นอยู่คือธรรมชาติที่รู้ทันว่า หมายถึงใจ ท่านพูดแยกออกมา ทิฏฐิภูตังอวิชชาปัจจยาสังขารา นี่เป็นสาเหตุที่จะให้เกิดเป็นภพเป็นชาติขึ้นมา อันนี้แหละ อันนี้มีแยกออกเป็นสามประเภท นันทิราคะสหตตาตตะตตราพินานิมีเสยที่ดังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ว่า นี่แหละคือสมุทัย สมุทัยสมุทัยอริยสัจจังสมุทัยอริยสัจจังก็ได้ นี่ก็เป็นอริยสัจ แล้วจะนำอะไรเข้ามาแก้สมุทัยสัจนี้ ล้วนแล้วตั้งแต่ สิ่งที่จะทำจิตให้ขุ่นมัวเป็นเรื่องเป็นธรรมชาติที่กวนจิตใจ ให้ขุ่นมัวเป็นเป็น ตมเป็นโคลนได้ทั้งนั้น ในบรรดาสมุทัยมากน้อยที่กล่าวมานี้ กามตัณหาก็ตามภวตัณหาก็ตามวิภวตัณหาก็ตามเป็นความหิวความโหยความทนอยู่ด้วยความผาสุกสบายไม่ได้ความหาความสงบสุขอยู่โดยลำพังตนเองไม่ได้เพราะคำว่าตัณหาต้องหิวต้องโหยต้องดิ้นต้องรน ดิ้นไปทางโน้นดิ้นมาทางนี้ดิ้นไปทางหนึ่งเป็นกามตัณหาดิ้นมาทางหนึ่งเป็นภวตัณหาดิ้นไปทางหนึ่งเป็นวิภวตัณหามันล้วนแล้วตั้งแต่ความหิวโหยที่จะทำให้จิตใจดิ้นด้วยอำนาจของกิเลสเหล่านี้เป็นเครื่องกดขี่บังคับ หรือรีดไถพูดง่ายๆเอาอย่างนี้ นี่ ทุกจิตที่ทรงตัวไม่ได้ ตามปกติของจิตก็เพราะสิ่งเหล่านี้เป็น ผู้ทำลาย หรือเป็นผู้ก่อกวนเป็นผู้ยุแย่เป็นผู้วุ่นวายอยู่ตลอดเวลาหาความสงบไม่ได้เนี่ย แล้วเราจะแก้นี้ด้วยวิธีใดท่านก็สอน สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปขึ้นเลยนี่ มัคคะอริยสัจจังเป็นเครื่องแก้ธรรมชาติที่ก่อกวนวุ่นวาย ให้จิตมีความระส่ำระสายไปเพราะอำนาจแห่งความหิวโหยทนอยู่ไม่ได้ไม่ว่าสัตว์และบุคคลถ้าเกิดความหิวโหยขึ้นมาแล้ว ไม่ได้ทางสุจริตพอทางทุจริตไม่ได้ทาง ที่แจ้งเอาที่ลับเอาจนได้เพราะความหิวโหยมันบีบมันบังคับให้ต้องทำ นี่เพราะความหิวโหยคือตัณหาตัณหาแปลว่าความทะเยอทะยานความอยาก หมายถึงความหิวนั่นเอง มันมันบีบบังคับจิตใจให้ ต้องเสือกต้องคลานไปต่างๆนานา เพราะอยู่ใต้อำนาจของมันต้องเป็นความทุกข์ทุกข์เพราะเหตุนี้เองแต่ทุกข์เพราะอะไรเพราะทุกข์เพราะสมุทัยเป็นผู้ ลากผู้เข็นให้ถลอกปอกเปิดไปทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนอาการที่คิดออกมาเนี่ยอะไรนี่จะถูก สมุทัยนี้ฉุดลากเข็น เข็นตีทั้งนั้น แล้วเราจะเอาอะไรมาดับ สิ่งนี้มาแก้สิ่งนี้ท่านสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธินี่แหละ เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยที่เหมาะสมที่สุดที่จะต้องปราบปรามกิเลสทั้งสามประเภทนี้ ให้สิ้นซากลงไปจากจิตใจไม่มีเครื่องมืออื่นใดที่จะเหนือไปกว่า มัชฌิมาปฏิปทานี้นั่น เนี่ย สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเห็นอะไรถึงชอบเวลานี้มันเห็นผิดทั้งนั้น กามตัณหาคือความเห็นผิดภวตัณหาคือความเห็นผิด วิภวตัณหามันล้วนแล้วตั้งแต่เป็นเรื่องของความผิดทั้งนั้นมันถึงได้เป็นกองทุกข์ มันทำไมมันถึงชอบมันทำไมมันถึงรักรักเพราะเหตุไรมีปัญญาค้นลงไป มันก็ไม่หนีจากกายเหมือนกันรักรักกายนี้ก่อนอื่น รักกายนี้ก็รักกายนั้น ระหว่างกามตัณหามันอยู่ที่ตรงนี้แยกหาเหตุหาผลของมันมันรักเพราะอะไร รักเนื้อรักหนังรักเอ็นรักกระดูกรักผมรักขนนั่นหรือ ของใครของเรามันเป็นเหมือนกันรักอะไรมันแยกให้เห็นนี่กิริยาที่แยก หรือทำการแยกเช่นนี้ท่านเรียกว่ามรรค สัมมาทิฏฐิ คือปัญญา ไตร่ตรองกลั่นกรองดูหาสิ่งที่มันยึดมันถือว่ามันยึดถือเพราะอะไร มีสาระคุณอะไรมันถึงได้ยึดได้ถือความยึดถือ แทนที่จะเกิดผลเกิดประโยชน์เกิดความสุขความสบายมันกลายเป็นไฟขึ้นมาทั้งกองให้เกิดความลำบากลำบนทนทุกข์ทรมานเพราะความยึดความถือความยึดความถือมาจากความสำคัญผิด เข้าใจว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเรา มันเป็นความผิดไปทั้งนั้น ปัญญาจึงต้องตามแก้ให้เห็นตามความจริงของมันนี่ ท่านจึงสอนให้พิจารณากายเนี่ยกายและตาสติอ้าวพิจารณาไปทั้งข้างนอกข้างในข้างบนข้างล่าง ภายในภายนอกพิจารณาให้ละเอียดทั่วถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเป็นที่เข้าใจ แจ่มแจ้งชัดเจนนี่เรื่องของปัญญานี่เป็นเครื่องปราบ ความอยากความหิวความกระหาย ซึ่งเกิดขึ้นจากอำนาจของกิเลสไม่มีอันใดที่จะระงับ หรือดับสิ่งนี้ให้มันหายความอยากนี้ได้นอกจากสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปอันเป็นองค์มรรคแปดนี้เท่านั้น นี่ มรรคอริยสัจจัง นี่เครื่องมือ ดำเนินก็ดำเนินตามนี้ ปัญญาเป็นเครื่องมือฟาดฟันลงไปพิจารณาตรงไหนที่มืดที่ดำตรงนั้นน่ะอสรพิษมันอยู่ที่ตรงนั้น ที่ปัญญายังตามไม่ถึงที่ตรงไหนตรงนั้นจะเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลขึ้นมาเป็นเราเป็นเขาเป็นของเราของเขาขึ้นมาที่ตรงนั้น ปัญญาสอดแทรกลงไปให้เห็นลงไปตามความจริงและเปิดเผยขึ้นมา ไม่มีคำว่าสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีสัตว์ไม่มีเขาเราไม่มี มีมีได้ยังไงปัญญา อย่างลงถึงความจริงเนี่ย สิ่งนี้เป็นเรื่องจอมปลอมจอมปลอมเกิดมาจากกิเลสเป็นผู้เสกสรร เท่านั้นไม่ไม่ใช่ ผู้อื่นใดที่จะมาเสกสรรทีนี้ปัญญาตามล้าง ชะล้างให้สะอาดลงไปในของสกปรกอย่างนี้ ถอนตัวขึ้นมาที่ถูกกดถ่วงเพราะอำนาจอุปทานมาเป็นเวลานานปัญญาเป็นผู้ถอดถอนขึ้นมา ถอนกรรมสิทธิ์ไม่ปักปันเขตแดนเอาว่านั่นเป็นเราของเรา เขตแดนของเราที่ทำให้ความเกิดความทุกข์ความลำบากเฉพาะอย่างยิ่งก็ในวงแห่งขันธ์ทั้งห้านี่มันเป็นเขตแดนที่เราปักปันเรา นั่นเป็นเรานี้เป็นเรา เนื้อเป็นเราหนังเป็นเราเอ็นเป็นเรากระดูกเป็นเราแขนเป็นเราขาเป็นเราเป็นของเราอวัยวะทุกชิ้นทุกส่วนเป็นเราเป็นของเราเต็มอยู่นี้หมดเนี่ย ตัวไงนี่มันปักปันเขตแดนทั้งทั้งที่สิ่งเหล่านี้เขาไม่รับทราบรับรู้อะไรจากเรา แต่เราไปปักปันเขตแดนเอา เมื่อมีอะไรมา ล่วงล้ำหรือมีอะไรมาสัมผัสสัมพันธ์ให้ เกิดความเจ็บความไม่สบายขึ้นมาก็เกิดความทุกข์ขึ้นภายในจิตใจอีกนอกจากเกิดความทุกข์ขึ้นภายในกายแล้วยังเป็นทุกข์ภายในจิตใจเพราะความรักความสงวนความปักปันเขตแดนนั้นเป็นต้นเหตุนี่ ต้องพิจารณา ให้เห็นตามความจริงของมัน นี่ท่านเรียกว่าพิจารณาสัจธรรมด้วยปัญญา สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป ความดำริชนิดใด ที่เป็นไปเพื่อการถอดถอนกิเลส